สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RePower Channel กันอีกครั้งนะครับ แหมเห็นรถสวยๆ แบบนี้เราไม่ทำคอนเทนต์กันไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Volkswagen Vento นะครับ เป็น Mark 3 Generation เดียวกันกับ Golf Mark 3 นะครับ ซึ่ง Vento เนี่ยจะเป็นตัวซีดาน 4 ประตูนะครับ ส่วน Golf เนี่ยจะเป็น 5 ประตูและ 3 ประตู ก็สำหรับวัยรุ่นยูโรนะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นโช๊ค H-DRIVE ตัว EURO SPEC นะครับ ปรับแข็งอ่อน 30 ระดับ เห็นสวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับสำหรับสายยูโรเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เป็น Volkswagen นะครับ เดี๋ยวติดตั้งโช๊คเสร็จแล้วนะครับ จะออกมาสวยงามลงตัวยังไง ฝากติดตามพวกเรา RePower ได้เลยครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้ช่อง YouTube Channel ของเราด้วยครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลย สวัสดีครับ RePower Channel นะครับ วันนี้เราอยู่บน Volkswagen Vento Mark 3 คันนี้เป็นสาย show car นะ มาติดตั้งตัวโช๊คเป็น H-DRIVE EURO SPEC นะครับ Vento เนี่ยเป็น generation เดียวกับ Golf นะครับตัว Mark 3 นะครับ ก็จะเป็นโฉมที่ใช้โช๊คเหมือนกันนะ อันนี้ก็สั่งเป็น Euro Spec นะครับของตัว Golf Mark 3 นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาลองกันนะครับ คันนี้เตี้ยมากนะครับ เป็น show car camber หน้า จัด fitment มาแบบว่าเป็น flush เลยนะครับ ล้อ 17 ยาง 195 40 R17 ขับที่ไหนก็มีแต่คนมองนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง feel โช๊คอัพกันนิดนึงครับผม ก็วนอยู่บริเวณร้าน RePower นะครับ ก็ของเดิมเนี่ยโช๊คเสื่อมสภาพแล้วล่ะ คันนี้ก็เข้ามาเปลี่ยนโช๊คนะครับ เป็น strut H-DRIVE ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะ ลดสูงสุด 3,500 บาทนะครับ feel โช๊คก็ firm กระชับขึ้นนะครับ ขับใช้งานประจำวันได้ ไม่ได้ลำบากจนเกินไป นะครับ แล้วก็ fitment ยังโหลดเตี้ยได้เท่าเดิม หล่อๆเลย นะครับ ผ่านรอยขรุขระผ่านอะไรเงี้ยโช๊คก็ absorb หรือว่า ลดแรงกระแทกของพวกตัวช่วงล่างไปได้ดีเลยนะครับ แต่จะขับยากนิดนึงเพราะว่าเป็นทรงฟลัชเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็น show car นะสำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์ และต้องการตกแต่งเพิ่มสมรรถนะช่วงล่างนะครับ แนะนำฝากแบรนด์นี้ไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับก็ H-DRIVE นะครับสำหรับตัว S Spec นะ รถเล็กญี่ปุ่น JDM เครื่อง ต่ำกว่า 1,500 cc นะครับ ราคา 29,900 บาท ช่วงโปรโมชั่นนี้มีส่วนลดนะครับ ตัว S Spec เครื่องมากกว่า 1,500 cc นะครับ ลด 3,000 จาก 33,900 ลดเหลือ 30,900 บาท แล้วก็ตัว S Spec ที่เป็นรถใหญ่พวกMajesty พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นชุด 45,000 ก็ลด 3,000 บาท EURO SPEC นะครับ ชุด 39,900 ลด 3,500 เหลือ 36,400 บาท ถ้าตัว 45,000 ก็ลด 3,500 เช่นกัน นะครับ เหลือ 41,500 เรียกได้ว่าคุ้มมาก ๆ ครับ โปรหมด 31 นะครับ เดือนธันวาคมปีนี้เท่านั้นนะสำหรับใครที่ต้องการ มีแผนที่จะเปลี่ยนโช๊คอัพอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่า น่าจับจองมาก ๆ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝากพวกเรา RePower ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งช่วงล่าง ล้อแม็กยาง ชุดกรอง ระบบเบรก body part นะครับ พวก BMW Benz Audi นะครับ เรามีบริการนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ 0993989900 0985554500 นะครับ หรือว่า Facebook Inbox หรือว่า Line @Line Official @RePower ครับ ทีมงานทุกคนพร้อมดูแล วันนี้ผมต้องลาไปก่อน เดี๋ยวพาไปดู รอบคันเลยว่าคันนี้ โอ้โห แต่งออกมาได้สวยงามลงตัวขนาดไหนนะครับสำหรับ Volkswagen Vento Mark 3 นะครับ EUDM ยุค 90 จัดทรง Fitment Plus นะครับล้อ 17 ยาง 195 40 17 โหลดเตี้ยแอกเลย นะครับ สวยงามมาก ๆ เดี๋ยวไปดู รอบคัน กันครับผม